รับของแล้วใส่แล้วรอ สวัสดีครับช่างหนึ่งครับ วันนี้ช่างหนึ่งจะแก้ทรงเสื้อแจ็คเก็ต CC double O ลูกค้าจากจังหวัดชุมพรครับขับรถมาตัวเป็นๆเลยครับแล้วก็มา test และใส่ให้ช่างหนึ่งดูลูกค้าแวะมาธุระแล้วก็เอาเสื้อมาแก้ด้วยอะไรประมาณนั้นน่ะเสร็จเรียบร้อยก็ได้2ทีเลยได้2เด้งเลยว่างั้นเถอะก็มาธุระนะแล้วก็เอาเสื้อมาแก้เสร็จเรียบร้อยขากลับลูกค้าบอกว่าส่งกลับให้ด้วยก็ไม่มีปัญหาอันใดเพราะช่างหนึ่งรับงานออนไลน์ทั่วประเทศอยู่แล้วครับลูกค้าชุมพรชิวๆเลย งานนี้จากลูกค้ามาลองใส่ให้ช่างหนึ่งช่างหนึ่งก็ประเมินด้วยสายตาเสร็จเรียบร้อยก็ดูจำนวนต้องเก็บเข้าตัวอะไรประมาณอย่างนี้งี้ลูกค้าก็โอเคตามนั้น หลังจากนั้นลูกค้า get ครับงานที่เราคุยกันเสร็จเรียบร้อยลูกค้าก็กลับไปแบบชิวๆอะไรอย่างงี้นะก็ไว้วางใจช่างหนึ่งอะไรประมาณนั้น แต่ในที่สุดลูกค้าก็ไลน์กลับมาอีกช่างช่างช่างคือผมอยากได้ให้มันเล็กกว่านั้นอีกสักนิดได้ไหมช่างก็เลยบอกลูกค้าว่าคือว่าในเมื่อคุณลูกค้าลองให้ช่างดูแล้วช่างเห็นประจักษ์ตาแล้วว่าส่วนเกินมันแค่นี้อะไรแค่นี้นี่เนี่ยถ้าเกิดลูกค้าไว้วางใจช่างนะจะได้เสื้อที่หล่อๆใส่ไงลูกค้าบอกโอเคงั้นตามช่างกันแล้วกันในที่สุดช่างหนึ่งก็ลุยงานอย่างที่เห็นลุยแบบขมักเขม้นมากขยันหมั่นเพียรมากๆเพราะต้องส่งลูกเรียนอีกยังอีกหนึ่งคนนะครับภารกิจช่างหนึ่งจึงยิ่งใหญ่มากๆเลยครับก็ต้องลงเย็บจักรทั้งวันทั้งคืนโอ้ยไม่ได้ทั้งคืนสิหยอกหยอกหยอกแค่หยอกกันเล่นเฉยๆแต่ว่าเนี่ยเสร็จแล้วงานก็จะมาเป็นแบบนี้เพื่อนๆเนี่ยลูกค้ารับของมาลูกค้าบอกใส่หล่อมากลูกค้าพึงพอใจมากช่างหนึ่งแบบดีใจมากกว่าลูกค้าอีกที่ลูกค้าใส่ได้นะช่างหนึ่งก็ทำงานให้ 100% เต็มที่นะบริการทั่วประเทศไทยเลยครับสามารถสอบถามช่างหนึ่งติดต่อทางบ้านเขียวได้เลยนะครับก็ NUNG 7955 บริการทั่วไทยครับก็คือทำงานให้ประทับใจลูกค้าต่างจังหวัดเนี่ยเราก็สามารถวิดีโอคอลคุยกันช่างหนึ่งก็มองเหมือนกับอยู่หน้าร้านนั่นแหละนะวิดีโอคอลคุยกันหรือถ่ายภาพนิ่งหน้าตรงอย่างเงี้ยส่งให้ช่างดูช่างก็ประเมินด้วยสายตาแล้วก็ช่างใช้ความชำนาญของเฉพาะตัวช่างเองครับช่างอื่นไม่รู้เป็นไงนะช่างหนึ่งประเมินด้วยสายตาออกว่าลูกค้าต้องลดไซส์ลงแค่นี้อะไรประมาณนี้โดยประมาณแล้วจะขอข้อมูลเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยแค่นั้นเองก็ลงมือทำก็จะได้งานเท่ๆเจ๋งๆไม่สังเกตว่าไม่รู้ว่ามีการแก้ทรงขึ้นงานสไตล์ช่างหนึ่งเป็นแบบนี้ครับตัวนี้ลดไซส์ลงทั้งตัวนะเพื่อนๆหล่อขอบคุณมากครับกันหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ลูกค้าสามารถเข้ามาพูดคุยกับช่างหนึ่งได้นะครับคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับว่าลูกค้าต้องการข้อมูลอะไรเนี่ยช่างหนึ่งมีให้ช่างหนึ่งรู้ตอบลงไปทันทีเลยครับผมไม่กักนะครับไม่ต้องห่วงนะครับคุยกันได้ครับช่างหนึ่งคนง่ายๆครับ บ๊ายบาย